วันนี้ก็ เป็น คลิปที่น่าจะเป็นตอนที่สามแล้ว ช่างหนุ่มก็จะมาสอนวิธี ตัดตาทะแยง ซึ่งการตัดตาทะแยงนี้ เป็นหัวใจสำคัญของการทำแหก้าน แหชิ้นเลยก็ว่าได้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอ่ะเอากันเลย ลักษณะตา อันนี้ สะกิดตาตรงไปแล้ว ตัดตาข้างไปแล้ว ทีนี้ตาทะแยงเห็นไหมฮะตาทะแยงนี่เห็นไหม นี่คือตาทะแยง เส้นนี้เป็นหลักเห็นไหมฮะ นี่ตาทะแยง เส้นเป็นหลักนี่คือทะแยงหมดเห็นไหมฮะ ตามตาทะแยง นี่คือตาทะแยงลักษณะ จะตัดสามเหลี่ยมก็ตัดลักษณะนี้ทะแยงนี้ ทะแยงนี้ก็จะได้ชิ้นเนื้อตรงนี้เป็นสามเหลี่ยม ชิ้นเนื้อนี่ก็จะ จากนี่น้อยไปหามากเห็นไหมจากน้อยแล้วก็มาหามากเดี๋ยวจะตัดให้ดูเลยนะฮะ อ่ะดูนี้เลย อืมนิดนึงการตัดนะฮะตัดตาทะแยง ถ้าเราต้องการ เอาไว้ก็ ถ้าจะเอาด้านนี้ก็เอาปลายเชือกให้เหลือน้อยหน่อยให้ตาทะแยงนี้ฮะ ผมจะสอนตัดตาทะแยง ดูครับการตัด ก็อย่าผิดนะฮะผิดตานั้นก็จะกินไปไปหนึ่งแถวนะฮะ ก็พยายามอย่าให้พลาดเวลาหัดจนชิน เห็นไหมฮะเนี่ยการตัดตาทะแยง มันจะเป็นลักษณะนี้ฮะตาทะแยง ก็จะเห็นลักษณะอวนเป็นตาทะแยงเห็นไหมฮะ ตาทะแยงทีนี้ตัดลงมานี่ก็ตัดตาทะแยงกัน วิธีการตัดก็เหมือนกันฮะ ถ้าตัดลงมาก็อย่างนี้ฮะ เดี๋ยวฉันถึงจะสอนให้ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับลักษณะตาทะแยง จะได้เป็น ชิ้นบนจะน้อยแล้วก็จะเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณไปเรื่อย แถวละสองตาสองตาการเพิ่มของของแห อ่าการตัดทะแยง สองตาจะเพิ่มทุก ทุกครั้ง เป็นสามเหลี่ยมเหมือนขนมอ่าอะไร ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ ตัดยาก จะประมาณนี้ฮะ อืม ตัดทะแยง ลองไปฝึกตัดดูครับเอาเศษเนื้ออวนมาตัดดู เราก็จะได้ คือการตัดตาทะแยงนี่เป็น หัวใจสำคัญของแหก้านแหชิ้นเลยนะฮะ ตัดให้คล่องเลยฮะดูตาให้แม่นนะตัดให้คล่องฮะ เทคนิคการตัดหนุ่มตัดให้ดู นะครับ ขนาดตาที่ได้นะ ตาทะแยง นี่ตาตรง ตาตรงลักษณะนี้ ตาตรงข้าง นี่ตาทะแยง นะ อ่ะโอเค
เข้าใจแล้วครับ
ดีครับ